ก็ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการลงสีขั้นพื้นฐานนะครับ อย่างอื่นแรกเลยก็คือสำหรับผมนะ ถ้าเป็นพื้นสีขาวแบบนี้เราผมจะส่วนใหญ่ผมจะแปะเท้าลงไปก่อน เพื่อให้เราได้รู้ว่าเวลาเราระบายแล้วมันเวลาเราลงสีไปเนี่ย สีของเรานั้นมันมีช่องไหนไม่เต็มมากนะครับ เราก็จะเปิด layer เพิ่มขึ้นมาสำหรับลงสีแยกโฟลเดอร์ไว้ คือเราจะเพิ่มโฟลเดอร์ขึ้นมา เราสามารถตั้งชื่อโฟลเดอร์ได้นะครับ ว่าเป็นนี่เป็นอะไร แล้วก็จะใช้ layer แรกนะครับ ของผมก็จะเป็นการลงสีผิวไปก่อน ผมต่อมาผมก็จะแยกโฟลเดอร์ไว้นะครับ ว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนมั่งเพื่อเราจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นเนาะ โอเค ต่อมานะครับ เราก็จะกำหนดทิศทางแสงว่าแสงนั้นเข้าจากทางไหนเนาะ จะกำหนดที่มาจากทางนี้ ก็จะเริ่มด้วยสีผิวก่อนเลยนะครับ ผมเลือกเป็นโทนสีออก ครีมเนาะออกครีมเป็นชมพูอ่อนครับผม ผมจะปรับสีมันเป็นชมพูเข้มเข้ามา แล้วก็ใช้ตัวของด้าน paint นั้น เลือกลงเงาที่ทิศทางแสงมาเงาก็จะอยู่ตรงข้ามของแสงเสมอนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ การลงสีผิวคร่าวๆฉบับผม อาจจะไม่ได้ละเอียดมากหรือว่าดูดีมากเหมือน อ่าเหมือนบางบางที่ที่หลายๆคนสอนนะครับ แต่ว่านี่จะเป็นฉบับคร่าวๆง่ายๆเนาะ ต่อไปก็จะเป็นทางด้านสีผมครับผมผมจะทำเหมือนกับ layer ที่แล้ว คือผมจะทำการคลิปมันออกมา แล้วก็ในทางด้านของตัว airbrush นะครับ ปรับให้เป็นสีดำเข้ม แล้วก็ลงบริเวณโคนผมครับผม ประมาณนี้ แล้วก็จะไปเพิ่มแสงที่ตกกระทบนะครับ แสงมันก็จะทางนี้เนาะแล้วก็ จริงๆแล้วเราสามารถทาสีดำไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมอยากใช้ multiply นั่นเอง ปรับ multiply มันก็จะเข้มประมาณนี้ครับผม ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของสีของวิธีการลงสีของดวงตานะครับ วิธีของผมง่ายๆมากครับ ถ้าผมไม่ได้วาดแบบที่จะเป็น detail จัดเต็มแล้วผมก็จะ การกด I ดูสี แล้วก็ปรับค่าให้มันเข้มขึ้น ก็ใช้เป็นทางด้านของตัว ตาครับ ลงเข้มไปอย่างนี้ ผมก็ใช้เบลอนะครับ เบลอสี ก็ tutorial ของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นประโยชน์กับใครก็ ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็เป็นวิดีโอคร่าวๆเนาะเราไม่ได้เจาะลึกว่ามันจะต้องสวยมากหรืออะไรมากเนาะ ก็ทุกคนก็ลองปรับไปใช้แล้วก็พัฒนาตัวเองเอานะครับ